สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่SaiPeot Channel ครับ วันนี้ก็กลับมาคุยกันเกี่ยวกับอนิเมะเหมือนเดิมครับ ปกติอยู่แล้วครับ ช่องเราก็คุยกันแต่อนิเมะอนิเมะอย่างเดียวนั่นแหละเนาะแล้ววันนี้ครับเราก็จะกลับมาในแนวที่ผมเนี่ยชอบมากที่สุดชอบแบบชอบมากๆ love มากๆ แนวนี้นั่นก็คือยูริ จริงๆมีโลลิอีกอันนึงแต่เอาเป็นยูริก่อนละกัน และเรื่องที่เราจะพูดถึงเนี่ยผมต้องบอกเลยว่าเป็นยูริที่คุณภาพสูงมาก เป็นยูริที่แบบว่าโหตั้งใจทำอ่ะแบบตั้งใจทำเลยอ่ะและเรื่องที่ผมกำลังพูดถึงอยู่เนี่ยก็คือเรื่อง lycoris Recoil น่าจะได้ดูกันไปแล้วล่ะผมว่าคือต้องบอกเลยครับว่าเรื่องนี้แม่งโคตรดีอ่ะโดยเฉพาะงานภาพสวยมาก งานภาพแบบจะว่ายังไงดีอ่ะผมรู้สึกเหมือนผมดูคิริโตะผมรู้สึกว่าผมได้เห็นอาซุนะใน character แบบใสๆร่าเริงร่าเริงกับเห็นคิริโตะในมุมแบบอึนๆมึนๆเพราะว่าสตูดิโอมันสตูดิโอเดียวกันครับก็ A1 เนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นสตูดิโอที่ไม่ว่าจะทำอนิเมะเรื่องไหนภาพแม่งก็เหมือนเดิม แต่ก็นั่นแหละครับก็ช่างมันละกันในเมื่อมันดีไม่รู้จะว่าอะไรก็มันดีอยู่แล้วอะเนาะแล้วก็เรื่องนี้ครับมันจะเกี่ยวกับปืนอ่ะผมก็รู้สึกเอ๊ะอยู่เหมือนกันนะแบบเฮ้ยสาวน้อยร่างบางขนาดเนี้ยมาจับปืนแล้วก็มายิงฆ่าคนอย่างเงี้ยวะคือแบบ <laughs> คือแบบมันก็แปลกแต่มันก็เป็นเรื่องปกติหรือเปล่าของยุคสมัยนี้เนาะญี่ปุ่นคือแบบอะไรมันก็เป็นสาวน้อยได้หมดอ่ะไอ้ที่ขนาดรถถังยังเป็นได้เลยก็แค่มือปืนจะเป็นไปได้ได้ไงถูกไหม ก็จะอารมณ์ประมาณนี้เป็นผู้ผดุงความยุติธรรมด้วยลูกปืนแล้วกัน ประมาณนั้น และที่สำคัญครับเรื่องนี้เป็น original ด้วยนะเป็นแบบไม่เคยมีนิยายไม่เคยมีมังงะมีแต่อนิเมะล้วนๆนะคือแบบแม่งไม่มีใคร spoil กันได้ผมพูดเลยคือณปัจจุบันเนี่ยผมดูถึงตอน3ตอน4แหละผมยังไม่เจอ spoil เลยเพราะว่าไม่มีใครรู้ คือแบบอย่างนี้สิวะอนิเมะมันต้องแบบนี้เว้ยเอาจริงๆนะผมรู้สึกว่าไอ้พวกที่ดัดแปลงมาจากนิยายหรือว่ามาจากมังงะอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันโดน spoil ง่ายเกินไปคือแบบแค่มึงเปิด Facebook เข้ามาในกลุ่มอนิเมะมึงก็โดน spoil ได้แล้วอะอย่างผู้กล้าซึนซ่ากับจอมมารสู้ชีวิตอะคือแบบมึงรู้เลยอะมึงรู้เลยว่าเรื่องนี้มันจบยังไงคือผมมันโคตรงงอะนิยายแปลไทยไม่ยังแปลไม่ถึงไหนเลยอะไอ้เหี้ยแต่แม่งรู้กันหมดแล้วว่าจบยังไงเอาคิดดูแล้วกันเลยอะ กูเนี่ยเป็นคนดูแบบถูกลิขสิทธิ์อ่ะอ่านแบบถูกลิขสิทธิ์อ่ะแต่กูแบบกูโดน spoil อ่ะคือแบบอะไรวะ เจ็บใจเจ็บใจแต่มันไม่เกี่ยวอ่ะไม่เกี่ยวกันบ่นไปเรื่อย <laughs> ก็นี่แหละครับเป็น original อนิเมะก็ขอบคุณพระเจ้าขอบคุณพระเจ้าจริงๆตัดไปที่เรื่องตัวละครกันบ้างดีกว่าเนาะตัวละครคู่หลักของเราเลยครับที่แบบว่ารู้สึกแบบหมั่นไส้มากคือแบบสองคนเนี้ยมันก็ไม่ได้อะไรกันมากนะแต่แบบการกระทำของมันเนี่ยแบบมันแบบมึงจะหวานกันไปไหนวะคนแรกเลยครับชิซาโตะ น้องผมทองของเราโอ้โห โคตรน่ารัก เรียกได้ว่าเธอเนี่ยมี character แบบพระอาทิตย์ครับแบบสว่างสดใสที่สำคัญคือเบิ่มมาก ผมรู้สึกว่าตัวละครตัวเนี้ยหุ่นค่อนข้างจะแบบอารมณ์อาซุนะเลยนะ ผมรู้สึกได้คือจากการที่เรามองด้านข้างอย่างเงี้ยมันจะบวมออกมาแล้วมันแบบเฮ้ยไม่ธรรมดา ผมบอกเลยว่าไม่ธรรมดาตัวละครเนี้ยแล้วผมบอกเลยครับว่าน้องเนี่ยแม่งเติมบัตรทูมาแน่นอน คือแบบในเรื่องอ่ะคือแม่งเก่งแบบเก่งชิบหายอ่ะตอนมันสู้กับพวกตัวร้ายอ่ะแบบเอาปืนยิงกันนี่ปืนจริงนะเว้ยแม่งยิงกันอ่ะอีนี่แม่งขยับหลบลูกปืนอ่ะกูแทบไม่เชื่อสายตาคือไอ้เหี้ยมึงโคตรเวอร์อ่ะคือแบบมันไม่ได้หลบแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บอย่างงี้นะมันหลบแบบเท่ๆคือ ไอ้ที่มึงทำได้ไงอ่ะมึงทำได้ไงอ่ะมึงเติมทูมากี่แสนนะคือแล้วยิ่งไปรวมกับความสามารถของเธอในการยิงปืนในการต่อสู้ระยะประชิดคือแบบไอ้เชี่ยนี่มึงเหนือคนอ่ะคนเหนือคนอ่ะแบบเป็นไปไม่ได้อ่ะแต่ก็น่าสนใจอยู่นะที่เธอไม่ค่อยอยากจะแสดงความเก่งกาจอะไรออกมาไม่อยากจะโชว์อะไรแบบเนี้ยเธอชอบจะแสดงความแบบอ่องๆความแบบบ้าๆบอๆความ hyper อะไรแบบนี้ออกมามากกว่า ซึ่งตัวละครเนี้ยน่าจะมีภูมิหลังอะไรบางอย่างเพราะว่าเหมือนเธอเนี่ยเป็นคนพังเกียวโตทาวเวอร์หรือสักอย่างนะอาจจะมีประเด็นอะไรบางอย่างที่ทำให้เธอต้องแสดงออกมาแบบนี้ และตอนนี้ครับนอกจากเธอจะรับหน้าที่เป็นมือปืน เธอยังรับบทเป็นพนักงานร้านอาหารญี่ปุ่นด้วย <laughs> ไม่ใช่อาหารญี่ปุ่นสิรู้สึกจะเป็นขนมหวานเนอะมั้งเป็นขนมหวานญี่ปุ่นพอเห็นแบบนี้มันก็รู้สึกแปลกใจเนาะเอ้ยเฮ้ยเป็นสองอย่างนี้มันรวมกันได้ยังไงวะมือปืนกับพนักงานร้านขนมหวานคือ <laughs> มันไม่น่าเป็นไปได้แต่มันเป็นไปแล้วอ่ะก็โอเคโอเคไม่เป็นไรก็น่ารักโอเคเยี่ยมสุดยอด ต่อไปครับอีกตัวละครหนึ่ง ทากินนะ <laughs> เอาจริงนะผมรู้สึกว่าตัวละครเนี้ยมันน่ารักแบบอื่นๆมึนๆอ่ะมันแบบมันเอ็นดูอ่ะผมรู้สึกเอ็นดูน้องมากเลยอ่ะคือน้องจะเป็นพวกแบบหน้าตายอ่ะไม่แสดงอารมณ์อะไรมากมายแล้วก็จะมีความแข็งกระด้างมีความแบบต้องทำตามเป้าหมายต้องแบบเป๊ะๆอะไรแบบเนี้ยต้องมีอุดมการณ์ยึดมั่นแบบน้องจะเป็นแบบ character ประมาณนั้นเลยครับจริงๆน้องเนี่ยไม่ได้อยู่กับชิซาโตะมาตั้งแต่แรกนะคือเธออยู่ในหน่วยหน่วยหนึ่งซึ่งผมจำชื่อไม่ได้ว่าไอ้หน่วยนี้มันคือหน่วยอะไรนะแต่มันรู้สึกเหมือนจะเป็นความฝันของเธอในวัยเด็กหรืออะไรแบบเนี้ยคือหน่วยเนี้ยมันจะเป็นหน่วยคล้ายๆกับตำรวจนอกเครื่องแบบอะไรประมาณเนี้ยแบบยิงเอาไว้ฆ่าคนอะแล้วไอ้หน่วยเนี้ยมันก็จะดึงเอาเด็กกำพร้าอะไรแบบเนี้ยมาเข้าหน่วยความฝันในวัยเด็กของพวกเด็กกำพร้าอะไรพวกนี้ก็จะเป็นแบบว่าอยากจะเข้าหน่วยนี้แหละอยากจะแบบอยู่หน่วยนี้แบบเท่เป็นแบบแรงบันดาลใจอะไรประมาณเนี้ยน้องก็ทำเต็มที่ก็ได้มาอยู่แต่สุดท้ายก็พลาดไปขัดคำสั่งของคนใหญ่คนโตอะไรแบบเนี้ยก็เลยโดนเด้งไปอยู่กับชิซาโตะก็ถือว่าเป็นโชคดีแล้วกันเพราะว่าถ้าไม่มีวันนั้นเราก็จะไม่มียูริในวันนี้ ถ้าถามว่าน้องเก่งไหมนะผมรู้สึกว่าน้องก็เก่งนะในระดับมนุษย์ธรรมดาเก่งมากยิงปืนแม่นแข็งแรงพอสมควรหลบกระสุนแบบชิสโตะไม่ได้แน่นอนครับแต่ก็ถือว่าเก่งมากแล้วจริงๆถือว่าเก่งมากแล้วตอนแรกที่น้องโดนปลดออกมาเนี่ยเหมือนเธอทำใจไม่ได้นะเธออยากจะกลับไปมากๆเธออยากจะกลับไปอยู่หน่วยนั้นมากๆคือเธอแบบล่ำร้องมากอะตอน1ถึงตอน2อะคือเธอจะพูดถึงหน่วยนี้ตลอดเวลาเลยอยากจะเข้าอยากจะกลับไปมากๆซึ่งเราก็เข้าใจได้ครับเข้าใจได้แหละแต่พอหลังจากนั้นครับหลังจากที่ได้อยู่กับชิสโตะมาเป็นเวลาหนึ่งเธอก็เริ่มไม่พูดถึงหน่วยนั้นแล้วไม่ค่อยพูดถึงแล้วเริ่มจะมี character ที่แปลกออกไปเริ่มจะมีรอยยิ้มที่สดใสเริ่มจะมีแบบ skinship อะไรแบบนี้เริ่มจะแบบว่าถึงเนื้อต้องตัวมากขึ้นจากตอนแรกอย่างเงี้ยเราจะสังเกตได้เลยครับว่าตัวละคร2ตัวเนี้ยมันจะอยู่ตรงข้ามกันตลอดนั่งรถไฟอย่างเงี้ยก็จะนั่งตรงข้ามกันแต่พอมาสักตอน3ตอน4อะไรแบบเนี้ยเธอจะย้ายมานั่งคู่กันละคือแบบมันแบบความสัมพันธ์มันเริ่มใกล้กันเข้าเรื่อยๆมันคือแบบโอ้โคตรฟินบอกเลยโคตรฟิน สำหรับชาวยูรีนะผมบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ฟินมากการได้เห็นตัวละคร2ตัวแบบค่อยๆขยับเข้ามาใกล้กันเรื่อยๆเข้ามาใกล้ๆกันเรื่อยๆแล้วแบบถ้าตอนจบมันแบบชึบอย่างเงี้ยเอาแบบเอาฟินเลยเอ้ยตัวลอยกูบอกเลยโอ้ยขนลุกขนลุกผมบอกเลยถ้ามีฉากอย่างนั้นนะมันจะเป็นอะไรที่แบบว่าฟินตัวแตกอะบอกเลยว่าฟินตัวแตกจริงแต่ก็ต้องเตรียมใจไว้นิดหนึ่งนะผมบอกเลยนะเพราะว่าเรื่องมันเกี่ยวกับปืนเรื่องมันเกี่ยวกับความตายมันก็เป็นไปได้ที่อาจจะมีคน ตายในเรื่องนี้ นั่นแหละผมก็เลยแบบว่าเตรียมใจไว้นิดนึงแต่ก็อย่าให้มีเลยอาจจะมีดราม่านิดๆแต่อย่าให้ถึงกับตายแยกจากกันเลยนะคือโอ้โหจะทนไม่ได้กูบอกเลยนะแล้วก็ยังมีตัวละครอีกเยอะแยะมากมายครับเยอะจริงๆนะแต่ผมบอกเลยนะสัก 80% น่ะมันอยู่ที่2คนนี้แหละเพราะฉะนั้นพูดถึงแค่2คนนี้ก็น่าจะพอแล้วก็ลองไปหาดูกันได้ครับมีแอปถูกลิขสิทธิ์ให้ดูเรียบร้อยแล้วผมบอกเลยว่าถ้าคุณชอบยูริหรือชอบอะไรน่ารักน่ารักคุณต้องห้ามพลาดเรื่องนี้จริงๆครับผมแนะนำสุดยอดมากฟินตัวแตกบอกเลยก่อนจะไปครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในตอนต่อๆไปส่วนตอนหน้าจะเป็นอะไรก็เอาไว้ติดตามกันครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย